นกจะสร้างรังยังเลือกต้นไม้ คนจะเลือกนายต้องพิจารณาคุณธรรมจริยธรรมคุณสมบัติหลายประการ ทุกท่านครับ ผมมีนิทานจีนมาเล่าสู่ฟัง ถึงวิธีการพิจารณาเลือกเข้ากับเจ้านาย สุภาษิตสอนว่าคนจะเป็นเจ้านายคนที่ดีที่จะพาเราไปสู่อนาคตที่เจริญรุ่งเรือง พาเราทำงานใหญ่ให้สำเร็จฝากชื่อไว้ในแผ่นดิน สามารถสร้างผลงานไว้ในประวัติศาสตร์ได้ มีปัจจัยหลายอย่างครับ เริ่มแรกคือดูที่ตัวบุคคลครับ ดูตัวบุคคลข้อแรกเลยก็คือต้องดูที่มา ดูตั้งแต่พ่อแม่ ดูตั้งแต่วงตระกูลนามสกุล ว่านามสกุลนั้นน่ะมีประวัติทำงานการเมืองอะไรอย่างไร มีคุณงามความดีอะไรให้บ้านให้เมือง เป็นที่เชิดหน้าชูตาไหม เพราะเป็นเครื่องประกันว่าเขาจะต้องรักษาชื่อเสียงของวงตระกูลเขาไว้ได้ ประการที่สองก็คือ ดูที่ครอบครัวของคนที่จะเป็นนายเรา ว่าเขามีคู่สมรสคู่ชีวิตที่คู่ควรไหม ที่เป็นเกียรติเป็นศรีที่สง่างามไหม หรือว่าคนที่จะอ้างตัวจะเป็นนายเรานี่สำมะเลเทเมามีชู้ครอบครัวแตกแยก เมียติดการพนันผัวติดยา อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันต้องพิจารณา เพราะว่าถ้าคนที่ดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีไม่ได้ ก็ไม่มีปัญญาที่ไปดูแลประเทศชาติให้ดีได้หรอกครับ ข้อต่อมาก็คือดูที่ตัวของนายเลย ว่าเป็นคนจิตใจคับแคบ เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ หรือเป็นคนจิตใจกว้างขวาง ห่วงหาอาทรเมตตาปราณีคนอื่น และข้อสุดท้าย เป็นความจริงที่ต้องพูดว่าต้องดูที่พลังทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่ก็แทบจะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายก็แทบจะตัวไม่รอดหนี้สินล้นพ้นตัวอยู่แล้ว ยังอยากจะเป็นหัวหน้าแก๊ง ยังอยากจะเป็นหัวหน้าทีม มันจะรอดหรือ ก็ต้องดูด้วยว่าคนที่จะเป็นนายคนเนี่ยเขาดูแลตัวเขาเองได้ เขามีบารมีปกป้องดูแล พิจารณาเหล่านี้ก็ต้องให้เปรียบเทียบครับท่านครับ คนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนี่แต่ละคนนี่ก็อยากไปทำงานใหญ่รับใช้บ้านเมือง ถ้าพิจารณาแยกแยะประเภทของนายไม่ออกเนี่ยก็ คงไม่มีอนาคตที่จะไปทำงานใหญ่ได้หรอกครับ ผมว่านะ ฝากไว้ให้พิจารณาครับว่า ควรจะเลือกใครเป็นนายเรา ชีวิตของเราครับ พิจารณาเอาครับ สวัสดีครับ